สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero นะครับ ใน part นี้พามาชมแนวทางการเล่นของตัวละครโคเรดากันนะครับสำหรับแนวทางการเล่นในคลิปนี้นะครับ อ้างอิงตาม closed beta รอบที่สองนะครับ ซึ่งถ้าตอนที่เกมเปิดจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะครับ ยังไงก็รับชมเป็นแนวทางก่อนได้นะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับสำหรับใครสนใจเติมเกมนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกม Pay to Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน Line ผ่าน Facebook ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ และสำหรับใครที่สนใจดูข้อมูลเกม Zenless Zone Zero แบบง่ายๆนะครับ ทั้งข้อมูลตัวละคร Agent W Engine แล้วก็ Disk Drive นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกช่อง Ginger ได้นะครับ ราคาเพียง ยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ โดยตัวโคเรด้านะครับเป็นตัวละครระดับ S นะครับ การโจมตีเป็นแบบ strike นะครับ แล้วก็มีการโจมตีเป็นกายภาพผสมกับธาตุไฟนะครับ ซึ่งธาตุไฟก็จะมีเอฟเฟกต์ burn หรือว่าไหม้เกรียมนะครับ ที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วก็โดน damage ธาตุไฟต่อเนื่องนะครับ ต่อมานะครับมาดูแนวทางการโจมตีในแต่ละรูปแบบกันนะครับ การโจมตีแบบแรกก็คือการโจมตีแบบปกตินะครับ ซึ่งจะสร้าง damage เป็นแบบกายภาพเท่านั้นนะครับ damage กายภาพจะเป็นตัวเลขสีเหลืองนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับตัวละครโคเรด้าจะมี buff ที่ชื่อว่า Furnace Fire นะครับ ซึ่งมันสามารถเสริมพลังการโจมตีปกติให้มีธาตุไฟผสมเข้าไปด้วยนะครับ แต่ buff นี้จะได้จากการใช้สกิลต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกภายหลังว่าใช้สกิลอะไรได้บ้างนะครับ
あ、ハンナが休みてえっつうから。
ต่อมาเป็นการหลบหลีกนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่เป็นการหลบการโจมตีจากตัวของเป้าหมายนะครับ ซึ่งหลบหลีกก็จะมีสองแบบคือหลบแบบปกติกับหลบแบบสมบูรณ์นะครับ หลบแบบสมบูรณ์ก็คือหลบตอนที่เป้าหมายเนี่ยจะโจมตีพอดีนะครับ เสียงเอฟเฟกต์การหลบจะเปลี่ยนไปแล้วก็จอจะมืดลงเล็กน้อยตอนที่หลบแบบสมบูรณ์ได้นะครับ ต่อมาเป็นการพุ่งโจมตีหรือว่า dash attack นะครับ ซึ่งการพุ่งโจมตีก็คือการที่เรากด dash ก่อนแล้วก็กดโจมตีรูปมือด้านขวาล่างนะครับ หรือว่าเล่นในคอมก็คือกดคลิกซ้ายนั่นแหละครับ โคเรด้าเนี่ยจะพุ่งใส่แล้วก็เอาค้อนเนี่ยกระแทกใส่ตัวของเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าเราหลบหลีกแบบสมบูรณ์ได้แล้วก็กดโจมตีด้วยนะครับ การโจมตีของโคเรด้าจะเปลี่ยนไปแล้วก็สร้าง damage เป็นธาตุไฟด้วยนะครับ วิธีดูเป้าหมายว่าจะโจมตีเมื่อไหร่ก็คือดูที่แสงของเป้าหมายนะครับ พอแสงของเป้าหมายเกิดขึ้นปุ๊บก็คือมันจะโจมตีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราหลบหลีกได้ตรงจังหวะก็จะกลายเป็นหลบหลีกสมบูรณ์แล้วก็กดโจมตีก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบธาตุไฟนะครับ ต่อมาเป็น Special Attack หรือว่าสกิลพิเศษนะครับ เป็นสกิลที่ได้จากการกดตัว E ในคีย์บอร์ดหรือว่ากดตรงปุ่มรูปดาวนะครับ โคเรด้าจะเอาค้อนฟาดแล้วก็มีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ สร้าง damage เป็นแบบธาตุไฟทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็น X Special Attack หรือว่าสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ สกิลนี้ต้องรอพลังงานเพียงพอก่อนนะครับ ตรงการโจมตีรูปดาวนี้นะครับจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะครับ โดยตัวโคเรด้าจะหมุนค้อนหนึ่งทีแล้วก็สร้างเอฟเฟกต์ระเบิดตามมานะครับ สร้าง damage เป็นแบบธาตุไฟทั้งหมดเลยนะครับ โดยหลังจากที่ตัวละครใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ แล้วนะครับ ตัวละครจะมีเอฟเฟกต์ Furnace Fire อย่างที่บอกไปข้างต้นเป็น buff นะครับ ซึ่งมันจะเสริมพลังการโจมตีปกติให้มีธาตุไฟผสมเข้าไปด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ด้านซ้ายเป็นการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นการโจมตีปกติที่มี buff Furnace Fire แล้วนะครับ จะเห็นว่าด้านขวาจะมีตัวเลขสีแดงเป็น damage ธาตุไฟเสริมเข้ามาด้วยนะครับ ลำดับต่อมาเป็นสกิลต่อเนื่องหรือว่า Chain Attack นะครับ โดยในช่วงที่เราเล่นตัวละครอื่นอยู่แล้วก็สลับมาเป็นโคเรด้านะครับ ตัวละครโคเรด้าจะลงมาในสนามแล้วก็สร้าง damage ระเบิดเป็นแบบธาตุไฟนะครับ ซึ่งหลังจากที่โคเรด้าลงมาในสนามแล้วก็สร้าง damage ระเบิดแล้วนะครับ จะมีการเสริม buff Furnace Fire ไปที่การโจมตีแบบปกติด้วยนะครับ ต่อมาเป็นสกิล ultimate ของโคเรด้านะครับ โดยเมื่อค่า Decibel Rating ถึง สามพัน แล้วนะครับ เราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้โดยการกดตัว Q ในคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่ากดตรงปุ่มสีเหลืองๆที่อยู่ด้านขวาล่างก็ได้นะครับ โคเรด้าจะพุ่งใส่แล้วก็ทุบค้อนสร้าง damage ระเบิดเป็นแบบธาตุไฟนะครับ แล้วก็จะมีการเสริม buff Furnace Fire ไปที่การโจมตีปกติต่อด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับหากในทีมเรามีตัวละครเบนอยู่ด้วยนะครับ จะมีการเสริมพลังการโจมตีให้กับโคเรด้าได้ด้วยนะครับ โดยตอนที่โคเรด้าโจมตีปกติและหมุนกลางอากาศเนี่ย ตัวละครเบนจะลงสนามมาช่วยสู้แล้วก็ตั้งเสาเพื่อเสริม damage ให้กับการโจมตีของโคเรด้านะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการโจมตีแบบสอดประสานนะครับ นอกจากนี้นะครับท่าไม้ตายของโคเรด้าเนี่ยก็สามารถสอดประสานกับเบนได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆการโจมตีแบบปกติเลยครับ คือเบนจะตั้งเสาแล้วโคเรด้าก็พุ่งลงมาสร้าง damage ระเบิดนะครับ ต่อมาจะเป็นการกดสลับตัวเพื่อ support นะครับ อันแรกคือ support เมื่อถูกโจมตีนะครับ ตอนที่เราเล่นตัวละครอื่นอยู่แล้วถูกโจมตีจน knockback นะครับ แล้วเรากดเปลี่ยนตัวทันทีเนี่ยโคเรด้าจะพุ่งเข้ามาสร้าง damage เป็นแบบธาตุไฟนะครับ ตอนใช้ support เมื่อถูกโจมตีนะครับ สังเกตตรงขวาล่างจะมีรูปโคเรด้าขึ้นมานะครับ พอสลับตัวเอาโคเรด้าเข้าสนามมาครับ โคเรด้าก็จะหมุนตัวสร้าง damage ธาตุไฟนะครับ ต่อมาเป็น support จู่โจมนะครับ ตอนที่เล่นตัวละครอื่นอยู่นะครับ แล้วก็ถูกโจมตีนะครับ เราสามารถกดสลับตัวเพื่อ parry ได้นะครับ ซึ่งในตอนที่เรา parry เสร็จแล้วนะครับ แล้วเรากดโจมตีต่อเนี่ย โคเรด้าจะพุ่งใส่เป้าหมายแล้วก็สร้าง damage ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ โดยหลังจากใช้ซัพพอร์ตจู่โจมแล้วนะครับ ตัวโคเรด้าจะได้รับ buff Furnace Fire ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนการโจมตีปกติเนี่ยให้มี damage ธาตุไฟผสมเข้าไปด้วยนะครับ และยิ่งถ้ามีตัวละครเบนอยู่ในทีมด้วยนะครับ ก็จะเสริมพลังการโจมตีปกติให้กับโคเรด้าได้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นสกิลการโจมตีทั้งหมดของตัวโคเรด้านะครับ ซึ่งก็จะมีความพิเศษที่สามารถสอดประสานการโจมตีกับตัวละครเบนได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็น talent ตัวละครโคเรด้านะครับ หรือคือขั้น C ของตัวละครนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเรากดกาชาได้ตัวละครซ้ำก็จะได้ตัวโปรไฟล์มาอัพขั้น talent ต่างๆนี่แหละครับ โดยในช่วง Closed Beta ครั้งที่สองนี้นะครับ talent ของตัวละครจะมีขั้น A ถึงขั้น F นะครับ สำหรับขั้น A Beat of the Hammer นะครับ หลังจากการโจมตีปกติแล้วนะครับ จะได้รับการเสริมพลังให้กับสกิลพิเศษกับสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งจะทำให้ค่า Des จากสองสกิลนั้นเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า Des ก็คือหลอดที่อยู่ใต้เลือดของเป้าหมายนะครับ พอหลอด Des ของเป้าหมายเต็มนะครับ แล้วก็กระพริบนะครับ มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ stagger ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ โดยพลังที่เราโจมตีปกติขั้นที่สองกับขั้นที่สี่ หรือหลังจากโจมตีปกติที่ได้รับการเสริมพลังจาก Furnace Fire แล้วนะครับ แล้วเรารีบใช้สกิลพิเศษหรือสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ เนี่ยจะทำให้ค่า Des เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือพูดแบบง่ายๆก็คือถ้าตัวละครมี Talent A แล้วนะครับ หลังโจมตีปกติเสร็จปุ๊บให้เรากดตัว E ทันทีเพื่อใช้สกิลพิเศษนะครับ จะได้สร้างค่า Des ได้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา Talent B ก็คือ Kinetic Recovery นะครับ เมื่อตัวโคเรด้าใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ใส่ศัตรูนะครับ โคเรด้าจะฟื้นฟูพลังงาน หกสิบ แต้มนะครับ แต่เอฟเฟกต์นี้จะมี cooldown ทุกๆ หกสิบ วินาทีนะครับ การจะใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือต้องเก็บพลังงานให้เพียงพอก่อนจนปุ่มโจมตีรูปดาวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินชมพูนะครับ ซึ่งภายหลังจากใช้ท่านี้จะทำให้โคเรด้าได้พลังงานเพิ่มขึ้น หกสิบ แต้มนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้โคเรด้าใช้สกิลพิเศษครั้งถัดไปได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าจะมี cooldown ค่อนข้างนานก็คือ หกสิบ วินาทีเลยนะครับ ต่อมา Talent C Mihoyo นะครับ จะเพิ่ม Level Skill ทั้งหมดบวกสองนะครับ Level Skill ก็คือ Level Skill จากการโจมตีปกติ หรือว่าการใช้สกิลหลบหลีกต่างๆ แล้วก็พวกสกิลพิเศษนะครับ แล้วก็สกิลต่อเนื่องนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเดิมเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ก็จะเพิ่มเป็นเลเวลสามนะครับ ต่อมา Talent D Dog ก็คือ Furnace Glow นะครับ เมื่อเราได้รับ buff Furnace Fire แล้วนะครับ แล้วปล่อยการโจมตีปกติแล้วเนี่ย ปกติมันก็จะเสริม damage ให้มีธาตุไฟผสมเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมี เอฟเฟกต์ Furnace Glow เข้ามาแล้วนะครับ โคเรด้าจะได้รับชาร์จหนึ่งขั้นด้วยนะครับ โดยชาร์จในแต่ละขั้นนะครับจะทำให้เมื่อโคเรด้าใช้สกิลต่อเนื่องหรือว่าสกิล ultimate นะครับ มันจะใช้ชาร์จทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวแล้วก็ไปเพิ่ม damage ให้กับท่าปัจจุบัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งชาร์จมันเก็บได้ทั้งหมด สาม ขั้นนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดเราเก็บได้ครบนะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายทั้งหมด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปง่ายๆก็คือก่อนที่เราจะใช้สกิลต่อเนื่องหรือว่าสกิล ultimate นะครับ ให้เราโจมตีปกติที่มี buff Furnace Fire ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยกดใช้งานนะครับ จะได้เอา effect charge จาก Talent D มาเพิ่ม damage นะครับ ซึ่งก็จะมี สอง สกิลที่ได้รับ buff เพิ่ม damage ใน Talent D ก็คือสกิลต่อเนื่องแล้วก็สกิล ultimate นะครับ ต่อมา Talent E นะครับ Level Skill ทั้งหมดจะบวกอีก สอง นะครับ ตัวอย่างจาก Talent C ก็คือมันจะเพิ่มจาก Level หนึ่งไป Level สาม ใช่ไหมครับ Talent นี้ก็จะเพิ่มอีกสอง Level เป็น Level ห้า นะครับ ก็จะทำให้การโจมตีทั้งหมดของตัวละครเนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับ และ Talent สุดท้ายก็คือ Talent F นะครับ Saturate Blast นะครับ เมื่อการระเบิดที่เกิดจากการใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ หรือว่าสกิลต่อเนื่องหรือว่าสกิล Ultimate นะครับ จะทำให้สร้างความเสียหายได้เพิ่มเติมอีก สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น Talent ที่เพิ่ม damage โดยตรงเลยนะครับ อันแรกคือเพิ่ม damage ให้กับสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ สกิลที่สองที่เพิ่ม damage ก็คือ Chain Attack หรือว่าสกิลต่อเนื่องนะครับ และสกิลที่สามที่เพิ่ม damage โดยตรงก็คือสกิล Ultimate นะครับ ส่วนอีกสองช่องที่เหลือด้านขวาสุดจะเป็น passive นะครับ passive หลักของตัวโคเรด้าก็คือเมื่อได้รับ buff Furnace Fire แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยการโจมตีปกติเนี่ย มันจะเสริมพลังแล้วก็ทำให้สร้างค่า Des เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า Des อย่างที่บอกไปคือหลอดที่อยู่ใต้เลือดของเป้าหมายนะครับ ถ้าหลอดนี้เต็มเมื่อไหร่ก็คือศัตรูจะติด stagger ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แต่ passive หลักนี้นะครับจะปลดล็อกตอนที่โคเรด้ามีเลเวลสิบห้านะครับ สรุปให้อีกทีครับว่า buff Furnace Fire เนี่ยได้มาจากไหนได้บ้างนะครับ อันแรกก็คือสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ อันที่สองก็คือสกิลต่อเนื่องหรือว่า Chain Attack นะครับ อันที่สามก็คือสกิล Ultimate แล้วก็อันที่สี่คือ Support จู่โจมนะครับ
ハンマーが休みてえっつうから。
ต่อมาเป็นความสามารถเพิ่มเติมของตัวละครโคเรด้านะครับ ถ้าในทีมมีตัวละครธาตุไฟสองตัวนะครับ เมื่อโคเรด้าใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ใส่ศัตรูแล้วนะครับ เป้าหมายจะได้รับความเสียหายจากสถานะไม่เกรียมหรือว่าสถานะ burn เนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทับซ้อนได้มากสุดสองชั้นด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ไม่เกรียมหรือว่าเอฟเฟกต์ burn ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป้าหมายจะได้รับความเสียหายธาตุไฟต่อเนื่องแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ อีกหนึ่งความสามารถก็คือถ้าในทีมเนี่ยมีตัวละครที่โจมตีแบบ strike หนึ่งตัว แล้วก็การโจมตีแบบ slash อีกหนึ่งตัวนะครับ จะทำให้ตัวละครโคเรด้าเนี่ยครับเมื่อสร้าง damage ธาตุไฟแล้วจะสร้าง Des เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ agent ที่โจมตี strike ก็อย่างเช่นนิโคไลเคออนแล้วก็พี่เบนนะครับ ส่วนตัวละครที่โจมตีแบบ slash ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดาบนะครับ อย่างเช่นแอนบี้โซเจอร์เอเลเว่นแล้วก็เนโกมาตะนะครับ แล้วก็แก๊งธาตุน้ำแข็งที่โจมตีแบบ slash ก็คือเอเลนโจ มิยาบิ แล้วก็โซคาคุนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว Koleda จะมี W Engine ที่เหมาะกับเธอโดยตรงด้วยนะครับ W Engine นั้นก็คือ Hellfire Gear นะครับ เป็น W Engine ระดับ S นะครับความสามารถก็คือจะสร้างความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ จะทำให้ค่า Impact เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถทับซ้อนได้ทั้งหมด สาม ชั้นด้วยนะครับ ค่า Impact ก็คือจะเพิ่มค่า Daze ให้กับเป้าหมายนะครับ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด Stagger ได้บ่อยขึ้นนะครับ สรุปแนวทางการเล่นของ Koleda ก็คืออันดับแรกนะครับ เราต้องเอา buff Furnace Fire ก่อนนะครับ ซึ่ง buff นี้จะได้จากการใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ สกิล Chain Attack สกิล Ultimate แล้วก็สกิล Support จู่โจมนะครับ หลังจากได้ buff แล้วนะครับ ก็จะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยผสมธาตุไฟเข้าไปด้วยนะครับ และหลังจากท่าโจมตีปกติเสร็จแล้วนะครับ เราจะรีบกดสกิลพิเศษหรือว่าสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ทันทีเพื่อสร้างค่า Daze เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ทยอยเก็บพลังงานใหม่เพื่อใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าใช้สกิลอื่นเพื่อทำการเก็บ buff Furnace Fire ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไกด์แนวทางการเล่นของตัวละคร Koleda นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ